สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU แล้วก็ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันนะคะ ขอบคุณมากๆเนาะถึงจะไม่มีใครดูมาก แต่ช่องนี้ก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ลงไปเรื่อยๆให้เผื่อมีคนหรือใครผ่านเข้ามาดูมาฟังก็จะได้ นะคะ รับทราบกันเนาะนะคะ ว่ามีช่องช่องนี้อยู่เนาะนะคะ อันนี้ My Love เจ ก็จะมาพูดข่าวสารเนาะวันนี้ก็ได้ไปดูข่าวสารหลาย ๆ อย่างนะคะ แต่ในคลิปนี้ My Love เจ เจ ก็อยากจะมาพูดเนาะว่านะคะ โครงการแลนบิกเนี่ยมันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน ก็คือเมื่อ นะคะ รัฐบาลชุดนี้อยากจะสนับสนุนนะคะ โดยการบอกจะไปนำเสนอ นะคะ ให้มีคนมาลงทุนใน ในแลนบิกนี่แหละค่ะเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นมีการพูด ไปที่ต่างๆนั่นแหละค่ะเนาะนะคะ ก็ต่อยอดจากของนายกท่านนายกลุงตู่นั่นแหละค่ะก็คือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ นะคะมีโครงการอันนี้ขึ้นมาเนาะโครงการนี้มันมีมานานแล้วแหละแต่ไม่มีใครทำสำเร็จสักทีเนาะจนกระทั่งท่านนายกลุงตู่ได้พูดคุยนะคะ กับประเทศซาอุนั่นแหละเนาะว่าอยากลงทุนในแลนบิกนี้ให้ร่วมลงทุน โดยการนะคะ เซ็นสัญญากันนั่นแหละเนาะนะคะ ว่าจะร่วมลงทุนกันนะคะ ก็คือเป็นนโยบายที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทำไว้นั่นแหละค่ะเนาะ แต่ก็มีการต่อยอดในรัฐบาลชุดนี้ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ให้ทุกคนนะคะได้มีโอกาสเนาะนะคะถึงถึงจะอยู่ทางภาคตะวันออก แต่เชื่อว่าสิ่งที่นะคะ เกิดเกิดแลนบิกตรงนี้ขึ้นมันจะ ทำให้คนไทยเราทั่วไปนี่แหละค่ะ คือ มีน้ำมัน ที่ ที่ใช้ต่ำลงนะเนาะนะคะ ก็คือ ไม่แพงไม่แพงเหมือนเมื่อก่อนว่างั้นเถอะเนาะนะคะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ค่าไฟอะไรลดนะคะ หรือจะเป็นโครงการนะคะ เอเกี่ยวกับการ เขาเรียกอะไร หาหาคนมานะคะ หาคนมาเนาะอันนี้ก็คือ หาคนมาร่วมลงทุนนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้ประสบผลสำเร็จแล้วกัน แต่อย่าไปผลักดันนะคะ การแจกเงินดิจิทัลโดยเด็ดขาด อันนี้ My Love เจ เจ พูดเพราะว่า My Love เจ เจ มองอนาคตข้างหน้า ถ้าประเทศที่เขาจะมาลงทุนแลนบิกน่ะ ถ้าเขาไม่เชื่อมั่นว่าประเทศเรานะคะ จะเงินเฟ้อหรือไม่เงินเฟ้อเนี่ย มันก็อยู่ที่ เอรัฐบาลชุดนี้บริหารแล้วค่ะ เมื่อไรที่คุณเริ่มแจกเงินที่คิดว่า กี่พันล้านน่ะ กี่แสนล้านน่ะนะคะ ถ้าเมื่อไหร่เงินเฟ้อคนที่เขาจะมาร่วมลงทุนนะคะเขาก็ต้องคิดหนักแล้ว จะไปรอดไหมจะไปรอดไหมนะคะเขาก็ต้องลงทุนของเขาเขาก็หวังกำไรเหมือนกันเขาคงไม่หวังมาขาดทุนที่เมืองไทยแน่นอนนะคะ ก็ฝากรัฐบาลนะคะ คิดให้เยอะๆก่อนแล้วกันนะคะ ว่าจะผลักดันตรงไหน ก็ขอให้แจกคนที่เดือดร้อนจริงๆ กลุ่มเปราะบางจริง ๆ อันนั้นเราสนับสนุนแต่ขอให้แจกเป็นเงินสดไทยดีกว่านะคะ อย่าไปแจกเลยไอ้ดิจิทัลดิจิทัลวอลเล็ตอะไรเงินไอ้ที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายน่ะ เพราะว่าจะเอาเงินตรงนั้นเงินบาทไทยไปอุ้มตรงโน้นแล้วมาแลกแล้วก็ไปกลับแลกคืนนี้ มันมันเป็นอะไรที่ ผลประโยชน์ตกอยู่กับ คนที่ไปลงทุนไอ้ตัวเงินตัวนั้นต่างหากนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะ ก็ฝากแล้วกันเนาะนะคะ ก็คือเราห่วงประเทศของเราอยากให้พัฒนาประเทศของเรา เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ